ในเช้าวันที่เงียบสงบกลับกลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนเมื่อกองทัพไทยได้รับคำสั่งด่วนในการส่งกำลังรบที่ทันสมัยที่สุดลงสนามรบเพื่อทำการโจมตีฐานที่มั่นที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตราบ โดยมีการใช้เครื่องบินรบ F16 ที่ติดตั้งอาวุธครบมือพร้อมกับรถถัง T แปดสิบสี่ ที่มีความแข็งแกร่งและทรงพลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบแต่เป็นการปฏิบัติการจริงที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อชีวิตของทหารทุกนายที่อยู่แนวหน้า เมื่อสัญญาณเริ่มปฏิบัติการดังขึ้นเสียงเครื่องยนต์ของ F16 ก็คำรามกึกก้องกลางท้องฟ้านักบินทหารอากาศที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นต่างมีแววตาแน่วแน่ พวกเขารู้ดีว่าการโจมตีครั้งนี้จะเป็นตัวตัดสินชะตาของหลายร้อยชีวิตด้านล่างพร้อมกับความมั่นคงของประเทศ เครื่องบินไอพ่นพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับบรรทุกจรวดและระเบิดเต็มลำ ขณะที่ภาคพื้นดินกองทหารราบและหน่วยเกราะได้เริ่มเคลื่อนพลอย่างเป็นระบบ รถถัง T แปดสิบสี่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องเกราะป้องกันหนาและพลังยิงรุนแรงก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าแต่มั่นคง เสียงตะโกนสั่งการของผู้บัญชาการดังลั่นในวิทยุสื่อสาร ทุกคนเคลื่อนตัวตามแผนที่ถูกวางไว้อย่างละเอียด แต่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าสถานการณ์จริงจะพลิกผันไปในทิศทางใด ภายในป่าเขียวขจีที่แฝงด้วยความเงียบสงบ กลับมีสายตาของศัตรูนับร้อยคู่คอยจับจ้อง กำลังพลฝั่งตรงข้ามมีการเตรียมการอย่างดี พวกเขาใช้ภูมิประเทศเป็นเกราะกำบัง ซ่อนตัวอยู่ในแนวไม้หนาทึบและบังเกอร์ใต้ดินที่สร้างมาอย่างแข็งแรง เสียงจรวดลูกแรกถูกยิงออกจากเครื่องบิน F16 เส้นเพลิงสีแดงพุ่งทะยานไปกลางอากาศก่อนจะกระแทกเป้าหมายด้วยแรงระเบิดมหาศาล ควันดำลอยปกคลุมพื้นที่ไปทั่วเสียงกึกก้องสะท้อนกลับมาจนแผ่นดินสะเทือน การโจมตีเปิดฉากสร้างความตื่นตระหนกให้กับข้าศึกที่ตั้งรับอยู่ด้านล่าง แต่แทนที่จะล่าถอยพวกเขากลับตอบโต้ด้วยกระสุนปืนกลหนักและปืนต่อสู้อากาศยานยิงขึ้นมาจนท้องฟ้าเต็มไปด้วยลำแสงตัดกันอย่างน่าหวาดเสียว นักบินต้องพลิกเครื่องอย่างช่ำชองเพื่อหลบหลีกกระสุนที่พุ่งขึ้นมา บนพื้นดินทหารไทยเคลื่อนพลเข้าใกล้แนวป้องกันของศัตรู เสียงรถถัง T แปดสิบสี่ ดังสนั่นไปทั่วสนามรบล้อเหล็กบดดินจนฝุ่นตลบควันเสียงปืนใหญ่บนรถถังถูกกลั่นใส่บังเกอร์อย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่กระสุนกระแทกเป้าหมายก็เกิดแรงระเบิดสะเทือนจนต้นไม้รอบข้างโค่นล้ม ฝ่ายตรงข้ามแม้จะถูกกดดันอย่างหนักแต่ก็ยังคงสู้สุดกำลัง พวกเขาโต้กลับด้วยระเบิดแสวงเครื่องที่ซ่อนตามเส้นทางเพื่อหวังหยุดยั้งการรุกคืบ เสียงระเบิดดังขึ้นใกล้กับกองกำลังทหารราบ เศษดินและเศษเหล็กปลิวกระจายไปทั่ว ทหารบางนายได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวออกจากพื้นที่ทันที สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น แต่แทนที่จะถอยกลับกองกำลังไทยกลับรวมพลังกันแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม พวกเขาตะโกนปลุกขวัญกำลังใจแก่กันแอและกันก่อนจะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อเจาะแนวต้านให้ได้ เครื่องบิน F16 อีกชุดหนึ่งบินผ่านแอร์และทิ้งระเบิดแม่นยำลงตรงฐานที่มั่นหลักของศัตรู เสียงระเบิดครั้งใหญ่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นไปในอากาศพร้อมกับเสียงโห่ร้องของผู้ที่ถูกโจมตี ขณะที่ควันดำลอยฟุ้งไปทั่วสนามรบ ทหารไทยใช้โอกาสนี้บุกเข้าตีด้วยความเร็วและความเด็ดขาด ท่ามกลางเสียงปืนและระเบิดเสียงร้องโอดครวญของผู้บาดเจ็บสะท้อนออกมาในทุกทิศทาง สนามรบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงป่าธรรมชาติ ก็กลายเป็นสมรภูมิแห่งความตาย ซากรถถังที่ถูกยิงพังทลายและซากบังเกอร์ที่แตกละเอียดเป็นเครื่องเตือนใจว่าการต่อสู้นี้ไม่มีใครรอดพ้นจากความสูญเสีย เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงการต่อสู้ยังดำเนินไปอย่างดุเดือด กองกำลังไทยแม้จะสูญเสียไปไม่น้อยแต่ก็สามารถบุกเข้าควบคุมพื้นที่สำคัญได้ทีละจุด เสียงประกาศชัยชนะเริ่มดังขึ้นในวิทยุเมื่อหน่วยรบรายงานว่าศัตรูหลายร้อยนายถูกทำลายและฐานที่มั่นหลักถูกยึดได้สำเร็จ เหลือเพียงการกวาดล้างแนวต้านเล็กน้อยที่ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อฝุ่นควันค่อยๆจางลงภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือความจริงอันโหดร้ายของสงคราม ทั้งทหารที่ยืนหยัดอยู่และผู้ที่ล้มลงกลายเป็นเพียงตัวเลขบนรายงานผลการรบ แต่สำหรับสหายร่วมรบแล้วทุกชีวิตมีค่ามากกว่านั้นทุกหยดเลือดและหยาดเหงื่อคือเครื่องพิสูจน์ถึงความกล้าหาญและการเสียสละเพื่อชาติ ท้องฟ้ายามเย็นถูกย้อมด้วยแสงสีส้มจากดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้า เสียงเงียบงันเข้ามาแทนที่ความโกลาหล ทหารที่ยังมีชีวิตยืนมองไปยังสมรภูมิที่เพิ่งผ่านการสู้รบ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยทั้งความโล่งใจที่ภารกิจสำเร็จและความเศร้าสลดที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมทีม การรบครั้งนี้อาจถูกบันทึกเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่ในใจของผู้ที่อยู่ตรงนั้นมันคือบาดแผลที่ไม่มีวันลืม แม้ชัยชนะครั้งนี้จะทำให้กองทัพไทยสามารถรักษาความมั่นคงและแสดงถึงพลังทางทหารที่แข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสงบสุขไม่เคยได้มาง่ายๆทุกความสงบที่เห็นเบื้องหน้าล้วนแลกมาด้วยการเสียสละของเหล่าทหารหาญที่พร้อมยืนหยัดอยู่แถวหน้าเสมอ และทุกครั้งที่เสียงเครื่องบิน F16 ก้องกังวานบนท้องฟ้าหรือเสียงรถถัง T แปดสิบสี่ เคลื่อนพลไปข้างหน้าก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าเสรีภาพและความมั่นคงต้องได้รับการปกป้องด้วยชีวิต